วันนี้ผมพาทุกคนมาที่วัดอาวุธนะครับ มางานรำลึกหกสิบปี
อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธ
วันวางสังขารคุณแม่นะครับคุณแม่บุญเรือน
ภะคะวา
แล้วก็จะพาชมวัตถุมงคลภายในงานนะครับ
พุ ทธังภะคะวันตังอะภิคะวันตังส
วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนนะครับ
รณังคะโต
ทางวัดก็ได้นำวัตถุมงคล
ข้าพระเจ้าถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ราคาพิเศษนะครับ มาให้ญาติโยมได้เช่าบูชาราคาพิเศษเลยวันนี้
ผู้ตรัสรู้ดีโดยชอบ
ถ้าใครอยู่ไม่ไกลมาทันก็รีบมานะครับ
พระองค์ใดว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง
วัตถุมงคลวันนี้ถือว่าราคาพิเศษมากนะครับ
อิเม อิสการเร
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ วัดอาวุธนะครับ มางานประจำปี คุณแม่บุญเรือนนะครับ นี่ก็คือ บรรยากาศภายในงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ชมวัตถุมงคลภายในงานนะครับ โอ้ คนลุมเยอะมากเลยนะครับ
หลายได้ กราบพระรัตนตรัย
นี่ครับ
วาระ ได้อรหังสัมมาพร้อมกัน อะระหังสัมม้าสัมพุทโธภะคะวา
โอ วัตถุมงคลนะครับ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
เจ้าทรัพย์
มิ
แสนล้านนะครับ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสาม
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่
ิ
นี้สองร้อยนะครับ
สุ
พร้อมกรอบ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สวยมากนะครับ
สังฆัง
เพราะทุกทีมาไม่ค่อยเจอ
ได้อาราธนาธรรมพร้อมกัน
ใกล้ๆอย่างนี้
พรหมาจะโต กา ทิปติสหัมปติ การอัญช
วันนี้อาจารย์ลดราคาให้นะครับ
ลี อัน
ลดราคาเฉพาะวันนี้ครับ
ทิ วรัง
นี่ก็เป็น
ชุดนี้เป็น
ล็อกเก็ตนะครับ
ยา
ที่อาจารย์ลดราคาให้วันนี้วันเดียวครับ
จะทา
นี้ราคาสามร้อยนะครับ
อันติ สันตา ปาราชัง
เป็นล็อกเก็ตแม่บุญเรือนนะครับ
ทาชาติกา
มีทั้งแบบรูปไข่แล้วก็
เต เส
แบบเป็นเหลี่ยมนี้ครับ
ตุธัม
นี่ก็สามร้อยนะครับ
มัง อนุกรรมปิมังปัจจา
ราคานี้เฉพาะวันนี้นะครับ เป็นงานเป็นงานประจำปีแม่นะครับ
เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ราคาวันนี้วันเดียวครับ
สามร้อยครับ
สามร้อย
ตอนนี้สามร้อยลูกนี้
ชุดนี้ห้า
นี่เท่าไหร่ครับชุดนี้
ชุดนี้สามร้อยอันนี้สามพันสามพันครับ
นั้นสามพันนะครับ
ใช่ครับที่ตั้งอยู่หน้าคุณแม่วันนี้ลดราคาให้จากปกติห้าพันครับ
ดูได้ไหมดูได้ไหมดูได้เลย ด้านหลังเป็นรูปอะไร
ปกติห้าพันครับเป็นลูกพุทโธคังครับ
อ๋อพระพุทโธน้อย
กล่าวให้พระเดชครับ
สองร้อยอ๋อที่จากทางวัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ของพระอาจารย์อ้วนชุดนี้จะลดราคาให้เฉพาะวันนี้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะ
วันนี้วันเดียวแล้วนั่นไงรูปเนี่ยนะครับ
รูปนี้คือชุดนี้ครับ
โตอะระหะโต
เท่าไหร่พี่เนี่ย
อ่าชุดนี้ห้าร้อยชุดนี้สามร้อยครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่ว่าวันนี้วันเดียว
ด้านหลัง
นะ
ครับ
มีมวลสารอะไรบ้างครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ามวลสารเป็นอัฐิเก่าคุณแม่บุญเรือน จะมี พระพุทโธที่แตกหักปีเก้าสี่ครับแล้วก็เอา
อ่า
นะโมตัสสะ
มาบดทำเป็นมวลสาร
โอ้เยี่ยม
ภะ
ชุดนี้ครับ
เลยอยู่ในนี้เลยฮะ
คะวะโต
ใช่ครับ
อะระหะ
โอ้ยสวย
จะอยู่ในชุดนี้ครับ
โตสัมมาสัมพุทธัส
โอ้สวยมากสวยสวย
ค่อนข้างจะนิยม
สะ พุทธังธัมมังสัง
ก็เอามาเต็ม
อันนี้
ฆัง
ฐานแต่
สวยละเอียด
นะมัส
เต็มหมดแล้ว
กี่ป่ะ
สามิ
คืออะไร
อันนี้เป็นศิลา
สาธุรูปานัง
ศิลา ของ
ถุง
เท่าไหร่
แม่บุญเรือนแต่ว่าหลวง
เขียวเหนียวซับครับ
ปัท
พ่อศิลา
ศิลาน้ำ
ะเร
อ่า
ร่อน
ติกา
เท่าไหร่
อันนี้สองร้อย
รุ่นย้อนยุคนะครับ
ชุดละสองร้อยครับ
นี่สองร้อย
สองร้อยสองร้อยสองร้อยจะมีสี
มีร้อยหนึ่งไง
กราบนมัสการพระเดช
ขาว สีน้ำตาลแล้วก็สี
อยู่
พระคุณหลวง
ดำครับ
ในนี้นะครับ
พ่อด้วยความเคารพยิ่งครับ
ได้
หินศิลาน้ำใช่ป่ะ
ศิลาน้ำใช่ครับนี่ศิลาน้ำครับ
ที่ ของคุณย่าป่ะ
ใช่ครับ
วันนี้
นี่ก็รายการที่สองรายการที่สามครับ
อาตมาได้มีโอกาส
อ่าไม่ใช่ครับเป็นของปู่ศิลามาธิฐานใหม่ครับ
อ๋อใหม่ใหม่
ใช่
เมื่อก่อน เป็นผู้มาคารวะ
นี่จะ work กว่าเขามีอัฐิคุณย่า
มากราบมาเยี่ยมคุณแม่มาเยี่ยมหลวง
ใช่ครับอันนี้มี
เพราะว่านับถือคุณแม่มาตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร
นี่คนมีสีผึ้งด้วยนะครับ สีผึ้งคุณแม่บุญเรือนนะครับ
เกินกว่าสี่สิบปีผ่านมาแล้ว
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะชอบชอบแบบนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็จะชอบ
คุณแม่เป็นแม่หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็มี
ซึ่งมี
ศิลาแสนล้านหกเจ็ดนะครับ
เป็นผู้ที่ มีความเป็นเลิศ
อันนี้ชุดหมดไปแล้วมันไม่มีแล้วนะครับ
เป็นเลิศในการประพฤติ
นี่ศิลาเท่าไหร่เหรอครับ
แล้วก็ไม่มีแล้ว
ปฏิบัติ
อันนี้อาจารย์ลดให้เหลือห้าร้อย
จะว่าเป็นแม่ชีก็ไม่ใช่จะว่าเป็นโยมก็ไม่เชิง
อ๋อ ร้อยหนึ่งนะครับลูกอมมหาลาภนะครับ แล้วก็มีสีผึ้ง
นะ จะว่าเป็นผู้หญิง
สีผึ้งเท่าไหร่เหรอครับ
แต่ผู้หญิง
สีผึ้งก็หนึ่งร้อยนะครับ
ลูกศิษย์เป็นพระก็มี เป็นพระทุกสายเลยก็นับถือคุณแม่ ไม่ว่าพระป่าพระกรรมฐานพระปริยัติพระปฏิบัติทุกสาย ก็มีคุณแม่
แล้วรูปหล่อเท่าไหร่เหรอครับ
เป็นต้นแบบ
รูปหล่อหนึ่งพันนะครับ
หลวงพ่อสังวาลเขมโก ถ้าพูดถึงคุณแม่ ก็ยกย่องเป็นครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง นะ คุณแม่ ก็ให้โอวาทให้คำสั่งสอน หลวงพ่อสังวาลจนได้เป็นอาจารย์ใหญ่
วันนี้เป็นงานประจำปี
หลายองค์ แม้แต่ท่านพ่อลีก็ยกย่องคุณแม่
คุณแม่บุญเรือนนะครับ
หลวงปู่คว่ำหลวงปู่
ที่วัดอาวุธนะครับ
หลายองค์ที่เป็นพระกรรมฐานชั้นยอด
ทางวัดก็เลยนำวัตถุมงคลมาให้เช่าบูชาในราคาพิเศษนะครับ
เมื่อพูดถึงคุณแม่ก็ยกย่องคุณแม่
วันนี้คนก็มาร่วมงานกันเยอะมากนะครับ
แม้แต่อาจารย์ของอาตมาองค์หนึ่ง
นี่
ท่านอาจารย์สันวัดบุญญาวาส
ก็มีพิธีบวงสรวงนะครับ
ท่านก็ยกย่องคุณแม่ว่าเป็นพระอรหันต์ ทรงอภิญญาองค์หนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณแม่จึงจัดเข้าในสังฆคุณ นะเป็นพระสงฆ์ก็ได้นะเป็นผู้เราควรระลึกควรกราบไหว้ควรน้อมบูชา ควรมาสักการะในคุณธรรม
นี่ครับสำหรับใครที่จะมาจองเหรียญย้อนยุคคุณแม่บุญเรือนนะครับโตงบุญเติม รุ่นห้ารอบหกสิบปีคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม นับแต่วัน วางสังขาร เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
การที่เรา เรามาศึกษาว่า
มาจองกันได้นะครับจะพุทธาภิเษก เสาร์นี้เหรอเอ้ยเสาร์ที่เจ็ดนะครับเดือนนี้นะครับเดือนกันยาวันนี้ผมมาถ่ายเป็นวันที่หนึ่งกันยานะครับนี่ วันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณพระอุโบสถวัดอาวุธเขตบางพลัดนะครับอย่าลืมนะครับมากันได้นะครับนี่ครับ เกจิอาจารย์ที่จะมาปลุกเสกนะครับก็มีหลวงปู่ศิลาก็มานะครับหลวงพ่อสุรศักดิ์หลวงปู่สุพรรณและก็ครูบากฤษดาพระอาจารย์แก้วนะครับพระอาจารย์ต้อม พระอาจารย์ดิเลก พระอาจารย์ผู้ชงนะครับ นี่เป็นเหรียญนะครับมาจองกันได้อยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพุทธาภิเษก วันที่เจ็ดกันยานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
พุทโธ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 ของคุณแม่ ตั้งแต่พุทโธพุทโธลูก เมื่อพุทโธก็ต้องมีพุทโธ ของคุณแม่นะ
นี่ครับตัวอย่างของเหรียญนะครับที่จะปลุกเสก
ไปกราบ ท่านท่านบอกว่าสู้กับหน้าหน้าศาลาได้ไหม
กระไหลทองนะครับแล้วก็มี
บอกได้ <laughs> ท่านใส่ลูกแผ่น
กระไหลเงิน
บอกพอสู้กับหน้าศาลาเขาได้ไหม
นี่ครับ ราคาจองนะครับมีสามร้อย ห้าร้อยนะครับ
หน้า
แล้วก็มีเนื้อเงินบริสุทธิ์ก็ สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับ
โอ้ตกใจนึกว่า อ๋อนึกว่ามีเลย
นี่คือรุ่นเปิดให้จองนะครับ ที่จะปลุกเสก นี่เหรียญเสมา เนื้อกระไหลทองเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ แล้วก็มีรูปของ แม่บุญเรือนนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ มีรูปแบบไม่เข้ากรอบก็เก้าสิบเก้านะครับ
โอ้โหเอากันละ เก็บไว้เก็บไว้ มีองค์เดียวใช่ไหม องค์นี้องค์เดียวใช่ไหม
ก็มีพระพุทโธคังนะครับนี่
เอาทำไมไม่เก็บเลย
ก็ สร้างตามจองนะครับเนื้อสำริดขนาดเก้านิ้วนะครับ
อ่า
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็
นี่
มีเนื้อสำริดนะครับนี่ราคานะครับ
นี่ แม่งโคตรเซียน
นี่
ถามดูสิบล้าน องค์นี้เจ็ดพันกับสองหมื่น
มีเนื้อทองเหลืองนี่ก็หนึ่งหมื่นนะครับขนาดห้านิ้ว
เขาบอก
แล้วก็มีเจ็ดนิ้วนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเนื้อทองเหลืองก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีหลายขนาดนะครับขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับ มาจองกันได้นะครับ สำหรับพุทโธคังนะครับ
แต่ตอนนี้พี่ท็อปรู้อะไรป่ะ เนี่ยสามหนึ่งเซียนยังไม่ถึงเลย สรุปแล้วได้ไหมตัวนี้ก็โอเค
ใครจะจองก็มาจองด้านนี้นะครับ จองด้านด้านใน
ท่านหลานคำว่า
วันที่เจ็ดกันยานะครับ เดี๋ยวเจอกัน วันที่เจ็ดกันยานะครับ เดี๋ยวจะมาอีกรอบนะครับ มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ถือว่า วันงาน ของแม่บุญเรือนนะครับ ก็มีทั้งโรงทาน แล้วก็มีวัตถุมงคลราคาพิเศษให้เช่าบูชานะครับ
บอกว่า หลวงตามหาเนี่ยฉันเสร็จก็ไม่ขึ้นห้องก็นั่งรอเอ๊ะใครจะมาเนาะ ท่านบอกว่าจะมีพระมา จะมีพระมหาหลวงปู่ขาวองค์หนึ่งเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งเป็นพระอนาคามี เทวดาก็บอกงั้นนะ มานี่นี่มาฟังธรรมสาธยาก่อน แล้วปรากฏว่า นั่งแล้วพักหนึ่งก็มีรถมามาจอด มีพระสององค์เดินลงมาบอกเฮ้ยหลวงตาหลวงตาหนา อาจารย์ขาวอยู่ไหมเรามาเยี่ยม องค์หนึ่งคือหลวงปู่ คำดีลาโส อีกองค์หนึ่งคือหลวงปู่ หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านสององค์ก็มาแล้วก็มากราบ
ด้านนี้ก็มีวัตถุมงคลนะครับ
มาเยี่ยมหลวงปู่ขาวอนาลโยนะ พ่อหนานี้ เป็นพระดีองค์หนึ่งบวชแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติดี แม้แต่วันมรณภาพก็ ก็เป็นพระที่มีสติ พูดธรรมะเป็นธรรม
นี่ครับล็อกเก็ตแม่นะครับหนึ่งร้อยนะครับ
นะ เป็นพระที่มีคุณธรรม
แล้วก็
มามรณภาพหลวงตามหาบัวก็
เนื้อทองทิพย์ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
ยกกรรมฐานครูบาอาจารย์ไปได้อย่างไรเพราะมีคลื่นศรัทธาแก่พระรัตนมากมาย
เนื้อทองแดงผิวไฟสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็มีรูปแม่นะครับ
อันนี้ก็คือว่า เราทำความดี ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าความดีนั้นจะหนีไปไหน เรากตัญญูกับสิ่งใดสิ่งนั้นจะตอบแทนเราเป็นหลายเท่าพันเท่า เราทำความไม่ดี เราพูดไม่ดีสิ่งนั้นก็จะตอบแทนเรา เพราะฉะนั้น เราควรระวังสามอย่าง
เนื้อทองแดงผิวไฟสวยมากนะครับ
ระวังสิ่งเสียง
สองร้อยเก้าสิบเก้า
มันมีเสียงอยู่สามเสียงที่ควรระวัง
เนื้อทองทิพย์ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
เสียงที่หนึ่งคือเสียงที่เข้าหูมา
ล็อกเก็ตแม่นี่หนึ่งร้อยนะครับ
เสียงที่สองคือเสียงที่เราเปล่งออกไป
เป็นเหรียญครบรอบหกสิบปี
และระวังที่สามเสียงภายในใจของเรา
รุ่นบูรณะศาลานะครับ
ที่จะคอยไปติเตียนตำหนิผู้อื่น
เนื้อชนวนสร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญ
ตำหนิตัวเองทำให้ตัวเองท้อแท้ นะ เพราะฉะนั้นเราได้ยินเสียงมาแล้วถ้าเราเสียงดีเราฟัง
แล้วก็มีเนื้อชนวนมวลสารมีสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
ถ้าเสียงไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านไป แล้วก็อย่าเปล่งเอาคำพูดของเราเนี่ย
นี่ก็คือวัตถุมงคลราคาพิเศษนะครับ
ไปทำร้ายคนอื่นไปตำหนิคนอื่น
วันนี้นะครับ
แม้เพียงคำเดียว
ที่วัดอาวุธ
วาจานี่แหละ วาจานี่แหละทำสังฆเภทก็ได้
เป็นวัดเป็นวันครบรอบหกสิบ
ทำให้คนตีดีกันก็ได้
หกสิบปีนะครับ
วาจานี่แหละทำให้เกิดพระอรหันต์ก็ได้ พุทธเจ้าพูดคำไม่กี่คำบรรลุธรรมกันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันองค์ นะเพราะฉะนั้น วจีกัมมังท่านทั้งหลายระวังนะไปเลย นะเขาเขาด่าเราว่าเราก็ปล่อยเขา
นี่ก็เป็นหนังสือชีวชีวิตประวัติและ
ผัวเมียทะเลาะกันถ้าฝ่ายหนึ่งไม่พูดเงียบๆเฉยๆเดี๋ยวมันก็จบ
มงคลวัตถุคุณแม่บุญเรือนนะครับ หนังสือฉบับสามภาษา
เชื้อไฟไฟที่มันลุกโชนถ้ามันไม่มีเชื้อ
มีไทยอังกฤษจีนนะครับ แล้วก็รวบรวมวัตถุมงคลที่คุณแม่อธิษฐานจิต
เดี๋ยวมันก็มอดดับเอง แต่ถ้าต่างคนต่างเติมเชื้อเติมฟืนใส่ไฟ
พร้อมกับชี้ตำหนิพระเครื่องอย่างละเอียดครบถ้วนสามภาษานะครับ
แล้วเมื่อไหร่มันจะมอดเล่ามันก็ไหม้ไปพร้อมกันเท่านั้นเอง
นี่ครับ เป็นหนังสือ
เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย วันนี้คุณแม่เป็นพยาน เป็นพยานว่าแม่หญิงก็ยิ่งใหญ่ได้ พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อทั้งหลายก็เคารพก็ยกย่อง แม้แต่วัดอาวุธนี้ก็ให้เกียรติคุณแม่สูงสุดนะ อาตมาก็โชคดีได้มาหล่อคุณแม่เอาคุณแม่ไปไว้ที่วัด เอาไปเป็นประธาน ฝ่ายหญิง ไม่ใช่ฝ่ายหญิงเดียวฝ่ายพระด้วย
โอ้วันนี้คนเยอะมากนะครับทุกคน
เวลาเดินผ่านคุณแม่เราเราน้อยใจตัวเอง โอ้เราจะสู้ผู้หญิงเขายังบรรลุธรรมมันได้มันไป เขาบอกว่าไปจอดรถอยู่ทางถนนเนี่ย ง่วงนอน ง่วงนอนแล้วก็ไปจอดรถอยู่ข้างทาง ได้ยินพอจะหลับเคลิ้มๆก็มีคนมาเคาะกระจกบอก ไอ้หนูเปิดถึงหน่อยจะมาลองของอาจารย์โห เห็นเป็นคุณแม่ไปเคาะกระจกก็เลยเลื่อนรถไปที่อื่น พอเลื่อนไปรถรถผิดรถผิดล้อพ่วงก็พุ่งชนคุณแม่ โอ้นับถือคุณแม่มากแล้วก็ขออาจารย์ถ้าไปวัดอาจารย์ช่วยขอคุณแม่มาเผื่อผมด้วย ท่านก็อุตส่าห์อยู่ชัยภูมิเข้ามา มาขอพระคุณแม่แล้วมาก็ให้ นะเพราะฉะนั้นคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่พระเก่ารูปภาพ แม้ระลึกชื่อท่าน ก็มีคุณวิเศษ มีมีมี มีมีบารมีมีปาฏิหาริย์นะขอให้เรายึดมั่นในความดีงาม พระพุทโธไม่ได้อยู่ที่เนื้อดินเนื้ออะไรหรอกโยมเป็นคุณแม่ ที่ยากจนก็ได้ท่านไม่มีสมบัติอะไร แต่ทำไมคนกล่าวถึงจนทุกวันนี้ นะอาตมาทำรอยเท้าเนี่ย
ก็คือบรรยากาศ
พอสมควรแก่เวลานะ
ครบรอบ หกสิบปีแม่บุญเรือนนะครับ
ให้เราตั้งจิตตั้งใจ
ที่วัดอาวุธนะครับ
น้อมอุทิศถวายว่า
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ
วันนี้เรามาทำบุญ
ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ
วันนี้เรามากราบคุณแม่บุญกุศลอันใดที่เราทำ
ใครจะมาเช่าวัตถุมงคลวันนี้ก็รีบมาเลยนะครับ
ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและที่จะทำต่อไปในอนาคต นะ การประพฤติปฏิบัติตัวเองก็ดี ขออุทิศกุศลทั้งหมด
วันนี้สวัสดีครับ